อันนี้เป็นเครื่อง ทำอะไรนะพี่น้องฟางแบบเป็นก้อน มันจะมีเครื่องทำฟางแบบเป็นสี่เหลี่ยมกับแบบเป็นก้อน อันนี้แบบแบบเป็นก้อนนะพี่น้องคะ อันนี้จะเป็นอันนั้นมัน ฟาง ที่หุ้มเป็นฟางที่หุ้ม ตัวนี้จะเป็นอัดฟางแบบสี่เหลี่ยมพี่น้องแบบสี่เหลี่ยมยาวๆนี่จะเป็นเครื่องตัวนี้จ้ะมันจะต่างกันนะพี่น้องค่ะนี่ อัด ในนี้นี่เห็นบ่อันนั้นยังหญ้าแห้งยังเหลืออันนี้ช่วงนี้จะเป็นฟางค่ะเขาจะอัดฟางกัน หลังเกี่ยวข้าว สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดี วันนี้หลังเก็บเกี่ยวเนาะค่ะหลังเกี่ยวข้าวแล้วก็รอให้ฟางมันแห้งแบบ ที่เขาตรวจเนาะไมเคิลจะไปตรวจตรวจดู มันแห้งตรงข้างล่างแห้งแล้วเขาก็จะอัดฟางกันเดี๋ยวใส่จะพาไปถ่ายเนาะวันนี้จะอัดแบบกลมค่ะวันนี้จะอัดแบบกลมเดี๋ยวใส่จะพาทุกคนไปเนาะค่ะทำงาน ร้อนพอสมควรแต่ว่าเราอยู่ในแทรกเตอร์มันก็มีแอร์นะคะพี่น้องแอร์เย็นๆสบายๆไม่ร้อน แต่ว่าวันนี้นะขึ้นถึงเกือบสามสิบองศานะคะใครอยู่ข้างนอกแบบนี้เดินไปเดินมาก็จะร้อนแต่ว่าพวกใส่ อยู่ในแทรกเตอร์มันไม่ร้อนค่ะมันมีแอร์ค่ะพี่น้องคะไป หุ่นพี่น้องตัวเคลียร์ฟาง ในข้างล่างมันก็จะม้วนม้วนเนาะจ้ะ มามาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ มาเกี่ยวข้าวเราก็มา อัดฟางแล้วพี่น้องจ๋า อัดฟางไว้ให้อะไรนะไว้ให้วัวไว้ให้แกะ เวลาเราทำ bedding นะจ๊ะเวลาเรา กระจายฟางนี่สินะให้ให้เวลาเอาแกะเอาวัวไปเลี้ยงข้างในคอกหน้าหน้าหนาวเลยนะจ๊ะ แล้วบางส่วนเราก็ขายพี่น้องคะเพราะมันเยอะนะนะ ในบางฟาร์มก็จะทำแต่ animal ทำแต่สัตว์เลี้ยงเขาก็จะไม่มีฟางเขาก็จะซื้อตาม ตามฟาร์มที่ทำฟางนะสินะจ๊ะพี่น้อง อากาศนี่สุดยอดเลยค่ะสุดยอดไมเคิลก็จะเซ็ตนั่นได้พี่น้องเซ็ตคอม ทุกอย่างก็ทำในคอม สบายๆนั่งในนี้เย็นสบายพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะออกไปถ่ายให้ทุกคนดูสัก แป๊บหนึ่งก็จะมานั่งเป็นเพื่อนพระเอก First bale bale อันแรกต้องมาเช็คพี่น้องค่ะ บอกเพิ่นมีแนวเช็คนำไหมคือ อินช์อ๋อเซนติเมตรไหมคือ
Down a bit. Five. Should be One and a half, four foot six. Sticking down a bit.
Yeah. ไมเคิลเขาไปเซตเครื่องใหม่นะคะ เพราะว่าเขาวัดเขาต้องเอาตามขนาดที่เขาต้องการว่าก้อนใหญ่ขนาดไหน เอาลงอีกไมเคิลว่านะคะ เขาจะเอาลงอีก เดี๋ยวทรายจะถ่ายให้ทุกคนดู นี่นะจ๊ะเป็นตะเบิงตะเบิงพี่น้องค่ะ แล้วทรายจะไปอยู่ในร่ม <laughs> จะไปอยู่ในร่มแล้วจะถ่ายให้ทุกคนดู ทุกอย่างมันแบบว่าใส่คอมพิวเตอร์ใส่เครื่องเนาะค่ะ มันก็เลยทำงานไม่ต้องใช้คนเยอะเลยนะพี่น้อง อันนี้คือเขาจับดูเนาะเหมือนที่ไม้ไปจับ ข้างบนนี้มันแห้ง แล้วเขาจับด้านล่างขึ้นมาว่ามันแห้งไหมคือแห้งแล้วก็คืออัดได้เลยนะคะ แล้วใส่จะถ่ายให้ทุกคนดู ตรงนี้เนี่ยเกี่ยวเสร็จแล้ว ช่วงนี้อากาศมันดีต้องรีบทำค่ะ เพราะว่าเขาจะพยาพยากรณ์อากาศว่าจะฝนจะตกนะจ๊ะ หมายถึงว่าอีกสองสามวัน เราต้องเร่งทำให้เสร็จ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับฝนฟ้าอากาศพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ เมืองตัวนี้กองบักย้ายหนึ่ง นี่ อาจจะไปอยู่ฝั่งนี้มันถึงไม่ลม ลมมันไปฝั่งนู้นถ้าเต็มแล้วมันก็จะตีดตีดตีดนะคะเขาก็จะเอาลงไหมเขาก็จะเอาออกไปต่อ นี่นะจ้ะตอนนั้นไม้เขามาวัดเนาะ ไม้สิเอาจากเส้นนี่นะใช่กับบรูแต่ว่าต้นก้อนแรกนะมันสีเขาเซตไว้นะมันใหญ่ไป เอาลงมาอีกนิดนึงไหมว่า อันนี้คือมาตรฐานที่ฟาร์มเราต้องการกันสินะจ๊ะพี่น้อง คิดถึงบ้านเนาะจ้ะหมายถึงว่าตัวทรายเอง สมัยก่อนนี้ทำนาพูดให้สามีฟัง สามีว่า เธอคงไม่ได้ทำอะไรมากหรอกคุณว่า <laughs> ใช่ว่าดูถูกฉันมากแล้ว ฉันเกี่ยวข้าวด้วยมือนะตอนฉันเล็กๆน่ะเนาะอายุสิบขวบเก้าขวบสิบขวบก็ทำเป็นแล้วใส่น่ะพี่น้องทำด้วยมือสมัยก่อนเนาะสมัยนี้ไม่มีแล้วค่ะ อยู่บ้านเรานะเดี๋ยวทรายก็จะมาลง ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วก็จะขึ้นไปนั่งกับพระเอกจ้ะ แป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะเหมือนที่ว่าละฟางก็เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้งาน ส่วนที่เหลือเขาก็ขายพี่น้องคะขาย ได้เงินดีอยู่นะฟางเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงฟาร์มไหนที่ทำแต่แบบว่าสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวทำแกะทำวัวเนี่ยมันต้องซื้อฟาง อันนี้คือของเราทำสองอย่างควบคู่กัน ก็คือทำพืชผักพืชผลอย่างนี้นะคะแล้วก็ทำก็เลี้ยง แกะเลี้ยงวัวไปด้วย เห็นไหมวัวเนาะคะไม่ใช่ของเรานะวัวเขามาฝากเลี้ยงในฟาร์มที่เขาไม่มีพื้นที่ไม่มีหญ้าไม่มีฟางแบบนี้แหละในหน้าหนาวที่ที่วัวจะเข้าไป อยู่ในคอกนะคะหน้าหนาวเนาะเขาก็จะมาฝากไว้ที่ฟาร์มเราเลี้ยงให้เขาจ่ายเป็นตัวละกี่บาทกี่บาทนะคะพี่น้องเพราะว่าเราใช้ฟางของเราใช้หญ้าอัดหญ้าหญ้าดงให้ให้ ให้วัวกินนะนะพี่น้องมันจะเป็นระบบกันสิล่ะนี่เดี๋ยวไมเคิลก็จะทำไป อันนี้เป็นแบบกลมเนาะค่ะแบบกลม แบบสี่เหลี่ยมก็ใช้งานอีกแบบหนึ่งเขาก็จะเดี๋ยวก็มาทำแบบสี่เหลี่ยม อาจจะอีกพื้นที่หนึ่งนะคะทำแบบสี่เหลี่ยมพี่น้องคะ โอ้ยไมเคิลตอนแรกนึกว่าจะกลับมา <laughs> อ้อมไปทางพุ่นละพี่น้องแสดงว่าเขาอ้อมไปรอบๆก่อนใส่นึกว่าจะทำแล้วก็กลับมาตรงตรงคู่นี้นี่นี่ไม่ใช่ <laughs> เออเดี๋ยวให้นั่งอ้อมไปนู่นใส่ไม่รู้เนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามันจะบอกว่าบ่มันเปียกที่เฮ็ดปีได้คือเฮาแต่มันก็จะมีลำมีอะไรอย่างจังซี่นะจ๊ะเนาะ นี่คือข้าวฟางจากข้าว บาเล่นะจ๊ะอันนี้คือฟางจากข้าวบาเล่นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ละก้อนแต่ละก้อนเนี่ยไม่ห่างกันเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ไม่ไกลมากนัก ใครคิดว่าไมเคิลคงมาเส้นนี้นะ ทุกคนค่ะ <laughs> เดาเอาเออ มาเส้นนี้ มาเส้นนี้ งานเต็มแล้วแป๊บเดียวเห็นบ่ ตอนนั้นเต็มแล้ว ตรงนั้นแน่ๆนะพี่น้องต้องเอาออกนี่เต็มแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว อันนี้ก็สิขึ้นไปทั้ง แทรกเตอร์ขึ้นไปบนแทรกเตอร์กับไมเคิล อ่าอันนี้ลงมาถ่ายให้ทุกคนดูเฉยๆ ถ้าถ่ายข้างในมันจะไม่ค่อยเห็นน่ะนะจ๊ะทุกคนค่ะ ใครก็ เศร้าโฮมลอยอยู่นี่ล่ะ <laughs> แสดงว่าเขาไปลายแบบนี้ไป อ้อมแล้วก็ ลายตัดจังสนะพี่น้องค่ะ ได้ว่ามันเป็นตะเบิงนะพี่น้องตะเบิงเป็นตะเบิง เขาต้องเอาลงให้ดูถูกไล่ค่ะสันมันสีมันสีไหลนี้เนี่ยนะคะ โอ้ไหลไปถูกเห็นบ่โอ้ยไหลไปถูกหญ้าซ้ำไมเคิล <laughs> เห็นบ่น่ะพี่น้อง <laughs> ไมเคิล เห็นมาแล้วเห็นมาพูดหรอว่าดีไมเคิลนะ พุ่นไหลไปพุ่นเหรอ <laughs> ไม่จะไปคิดเอาว่าพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยนี่ล่ะถ้าเอาบ่ถือไล่เห็นบ่ เห็นบ่ หยุดแล้วบาดนี้โอ้ย ไม่เป็นไรหมายถึงว่าเฮาเนี่ยสิได้ไปขนยาก ตอนไปขนแหละมันจะยากเพิ่นบ่เห็นเลยนี่ไหมคือ เพราะว่าอะไรพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราปลูกไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนกนะคะ เอาเป็นไอ สำหรับให้นกกิน มันจะมีทานตะวันมีดอกไอ้มัสตาร์ดมีดอกนั่นดอกนี่แต่ว่าเป็นส่วนของรัฐบาลเขาจ่าย เพิ่งใส่ผ้ามาเบิ่งเฮ้อไม่เกิด <laughs> นี่มันมีทานตะวันเล็กนี่เดี๋ยวมันออกดอกนี่น่าดูน่าดู แต่ทรายจะไม่ได้มาที่ค่ะ ตอนนี้เพราะว่าถ้ามันเขาอัดฟางเรียบร้อยทรายก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมานี่มันอยู่ไกลนะคะ เดินมาไม่ได้พี่น้องคะเห็นบ่มันก็จะมีไม่คือว่าเป็นมัสตาร์ดบ่มันไม่ใช่ดอกไอ้น้ำมันว่าซั่น แล้วก็จะมีอันนั้นอันนี้ <laughs> ใช่อยากหัว มันอุตส่าห์มาวางลงแบบว่าจะเอามันใกล้ๆกันนะกับตัวนี้มันไหลไปเห็นบ่นี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละ <laughs> ทุกคนค่ะ เราอยากหัว <laughs> เป็นทางไป <laughs> พวกเสียสินแปลว่าถ้าเพิ่นเห็นเพิ่นก็บ่อยจมยางคักนะไมเคิลนะพี่น้องเพิ่นก็จมของเพิ่นล่ะ สำหรับทรายเนี่ยบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องทรายเนี่ยเป็นคนแบบว่าบ่ไม่ใช่คนขี้ร้อนน่ะนะจ๊ะ ใส่เสื้อใส่กันแดดด้วยใส่หมวกใส่อะไร ตามนั้นแหละพี่น้องมื้อเจ้าก็เห็นอยู่เนาะเห็นว่าเราใช้กันอยู่ว่าใช้ยังไงน่ะนะจะใช้กันเพื่ออะไรน่ะนะ ทุกคนค่ะ และการทำนาที่อังกฤษโดยประมาณเนาะ ฤดูเก็บเกี่ยวสักหน่อยอัดฟางเรียบร้อยก็มาไถสักหน่อยก็หว่านต่อกันไปอีกนะนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เป็นแบบนี้ล่ะ ช่วงนี้แกะ หมายถึงว่าสัตว์ไม่ได้ทำอะไรคือปล่อยข้างนอก ไปข้างนอกเราก็ดูแลทั่วๆไปอย่างนี้นะคะ งานที่เน้นๆก็จะเป็นงานเก็บเกี่ยว อัดฟางอะไรพวกนี้พี่น้องค่ะ โอ้มันเป็นหิวหมายถึงว่ามันเป็นทางลาดชัน จะต้องเอาไปไว้แบบนั้น ถ้าเอาไว้แบบทางตรงนี้มันจะไหลไปคือตัวนั้นเหรอคะ <laughs> ไอ้คือว่าถ้าถ้าถ้าถ่ายวิดีโอได้ท่านบอกคนว่านะเห็นไหมมันเต็มแล้วมันก็จะดังตืด อันตัวที่มันไหลลงมันหน้า มาทรายถ่ายไว้ท่านเพราะว่าฉันมองไม่เห็นมันไปไกลๆแล้วฉันมองเห็นมามันไหลบ่หยุดนะนะเพิ่นว่า พุ่น เอาออกแล้วพี่น้องต้องเอาออกในแนวนี้เพราะถ้าออกตรงไปทางมันสิไหลลงไปฝุ่นนะจ๊ะ <laughs> นั่นจ้ะในแนวแบบนั้น แนวแบบขวางๆอย่างสั่นนะนะจ๊ะ มันเป็นทางชัน up the hill นะพี่น้อง